โอ้ กินกันดีกว่าหิวข้าวแล้ว ตำถั่ว ก็ ใส่พริก นี่เราจะใส่แบบประมาณนี้เลย พริกเรา เราอยากกินให้มัน ตวงตวง ป่งที่ตากับความก็ได้แหละ ทั่วบ้านเลย
มา แล้วก็จะมาปิ้งตับต่อ
มาปิ้งตับต่อ นี่วันนี้เราก็จะมี
โอ้โอ โอ้โอ <laughs> นะคะ มีตำนานตับตอนนี้แล้วค่ะ
ปิดตำนานแล้ว ปิดตำนานตับก่อน ก้อนตับตัวเขาเอิญ
นี่พ่นห่วยห่วยเลย
อือ สวยงามพระรามแปดมันนะ
อู้
โอ้ว้าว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 ย่องจะคว้างมัน
ว้าวว้าวว้าวมาเล่นสาวหมา
อืม
ไปก็ปิ้งกันไปเดี๋ยวเราจะไปปิ้งของเราบ้าง มาแข่งกันไหม
อันนี้หนูมาสานต่อลุงเด้อ
อืม
หนูหนูมาต่อเด้อไม่ใช่ว่าหนูเริ่มมาแต่แรกถ้าหนูเริ่มมาแต่แรกไม่ไหวแล้ว
อืม
หนูเรื่องแหละ
จริง ไม่ นี่โอเค เรียบร้อย ผลงานของเรา
โอ้โห เห็นไหมคะ
นี่มากนะ
บ่ใหม่เด้อของแท้บ่ใหม่เด้อ
ของแท้บ่ใหม่ บ่ใหม่มองเดียวใหม่ใหม่เบิดคือมอง อืมมามามา
สู้
สู้ๆนี่ ตามโคกนี้รับรองตาแก้ม
ๆอย่าตอง
อย่าตอมอย่าตอม
ลุงกล้ากินส้มตำฝีมือหนูไหมคะ
บ่ เข็ดแล้ว
เผ็ดอะไร
มาจากนั้นเราก็จะมา นี่สิ่งที่เราอยากกิน คือ มันคือบักเขือขืน จะตำใส่มะกอ เวลาเขาตำก็ต้องใส่แบบนี้ ปึ๊บนี่เราก็จะโยนเม็ดมันไปนี้นี่แล้วเพื่อนก็จะเกิดให้เรากินอีก จากนั้นก็ มะเขือ เทศ
พนมมือสิคะลุง
มือไม่ว่างมือว่างยกยกมือเร็ว เออพนมมือ มะเขือเทศเนาะ
ลุงบอกว่ายกมือเร็ว
มะเขือเทศเนาะ นี่เราก็จะใส่
เอ้า
อะไร เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น ผลไม้ตามฤดูกาลคือประกอบ นี่
แต่ว่ากอกในกรงมีทุกฤดูนะคะ
ใช่มีทุกฤดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ นี่ใส่ของที่เราอยากกินไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาเม็ดมันมาไว้ตรงนี้เผื่อมันขึ้นเราจะได้ไปเก็บกินอีก จากนั้นก็ ใส่น้ำตาล ช้อนครึ่ง บ้านเราจะไม่ใส่ชูรสนะไม่ทานชูรส ไม่ทานให้คนเห็น นี่จากนี้ก็
ปลาร้ายี่ห้อป้านัทค่ะ
จากนี้ก็เป็น ปลาร้าสองบ่วง สองบ่วงครึ่งก็พอ นี่เราก็ปิดกระทะตั้ง ปิดกระทะ
มีการเล่นมุกปิดฝาปิดท่า
อืม นี่จากนั้นก็ น้ำปลา สองอืมขาดไม่ได้คือ นี่
มะนาว
มะนาว
หรือเรียกอีกอย่างว่า
บักนาว
<laughs>
เราก็จะบีบปึ๊บ
องคอตา
เราก็จะเปลือกมันไว้ตรงนี้เพื่อเป็นปุ๋ย อืม อืมโอ้แสบมือมือเป็นแผล จากนั้นก็ปึ๊บเราจะบีบนี่ให้มันไหลรีบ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 ลงเห็นไหม ปึ๊บนี่เอาเปลือกมันเป็นปุ๋ย จากนั้นก็ อืม อ่า นี่ป้า ขอบอก ตำถั่วค่อยเนี่ย
โอ๊ยลืมใส่น้ำปลา
อืม อร่อยพวก นี่แหละรสที่ต้องการ
นี่ อันนี้คือที่หนูไปจับมากับป้านัทนะคะ
อืมไปกลับมาเมื่อวาน นี่ จากนั้นเราก็จะมาทาน ตำถั่วกัน ปึ๊บ
เอา มีเรื่องยังค่ะ นี่
นี่ วับปั๊มปั๊ม นี่เห็นไหม มาแล้ว ตำถั่วค่อย เอาป้าอยู่ไหนเรียกป้ามาตำส้มตำแล้วหรือพูดจะตำ
แล้วแต่
อืม
ป้านัทคะ ลุงเรียกค่ะ
มาตำมะคุงเร็วเสร็จแล้วของค่อยตำมะขัวค่อย อืม นี่ พี่พี่ทุกท่าน เป็นบ้าบนไหน ผู้ขอปิ้งตับหนึ่งไม้ไม้นู้น เออนั่นแหละ
ดีไหมคะลุงสิไปจับเอาอย่างนี้
นี่เห็นบ้าคนนะอ่าหกนาทีแล้วเจโอเคไปย่างต่อไปแล้วปิดคลิปกัน ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าว
บายบาย
อืมไปแล้วบ๊ายบายกินข้าวกัน